คันนี้นะครับจบเบ็ดเสร็จแล้วทั้งหมดนะครับอยู่ที่ หกหมื่นห้าพันสามร้อยยี่สิบ บาท น้องส้มๆเนี่ยกะว่าจะไปทำกับเต้าหู้แปดริ้วเว้ยเจ้า
It's keeping me alive. I don't need anything to make me satisfied. 'Cause the music does the good and it gets me, it, it gets me every time.
กันหลังจากที่เรามาอยู่กับพี่แบงค์ได้เป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็ม
เออคือจริงๆแล้วมันทำรถอะทำวันเดียวก็เสร็จถ้าของมันมีอะ
อ่าก็ โหทำวันเดียวเสร็จอะไรของแม่งติดแบ็คเดี๋ยวติดนู่นติดนี่ติดนั่น
ไม่ก็พูดถึงถ้าของมันมีไง
เออถ้าของมันมีวันเดียวมันก็เสร็จจริงๆอ่ะ
เออแต่ถ้าของมันไม่มีก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
เออก็อันนี้นะครับผมผมก็มาอยู่กับพี่แบงค์ได้เวลาหนึ่งเดือนแล้วนะครับผมก็
ใช่
มาอยู่กินกับแกจนแบบว่ารถเสร็จนะครับน้องๆเดี๋ยวทีนี้เราไปรีวิวรถกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคครับทุกคนสำหรับอีน้องส้มๆของเรานะครับผมก็เสร็จเป็นทั้งหมด
ใช่
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่ามันยังขาดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ไว้จ๊อบ
ห้าเปอร์เซ็นต์ไหนวะ
เอ้าอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือทำเครื่องไงเครื่องมันยังไม่เสร็จตอนนี้ความสวยงามความแบบว่าอลังการงานสร้างมันเสร็จแล้วเว้ยจ๊อบมาเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันดีกว่าครับผมมารับหนึ่งสอง นี่ทะเลนเสร็จแล้วน้องส้มส้ม
โคตรหล่อเลยกูโคตรเหนื่อยอะทำรถมึงอะ
เย้ โคตรสวยอ่ะทุกคนสวยไหมครับคุณผู้ชมโอเคครับผมก็สำหรับน้องส้มๆของเรานะครับผมก็เสร็จเป็นอย่างที่บอกแล้วนะทุกคนนะใช้เวลาทำในการหนึ่งเดือนแต่ตามจริงแล้วนะครับผมมันทำไม่ถึงหนึ่งเดือนหรอกมันทำแค่จริงๆเลยประมาณสามวันถ้าของมีนะครับอย่างที่พี่แบงค์บอกเลยนะครับผมว่ามันเสร็จแน่นอนนะเดี๋ยวทีนี้เราจะมารีวิวทีละส่วนกันเลยดีกว่านะครับผมส่วนแรกของเรานะครับผมก็ในเรื่องชุดสีสำหรับเรื่องชุดสีนี้นะครับผมก็อันนี้ผมไปทำมาก็นานอยู่นะครับผมบางคนถามว่าผมทำร้านไหนผมทำกับน้องคนนึงเป็นเพื่อนพี่แบงค์แล้วก็อะไหล่แต่งทุกอย่างทุกชิ้นนะครับผมอย่างเช่น
เออมันยิ้มมันน่ารักมากอะยิ้มแบบอย่างนั้นเลยเออ มีคนเกาะลูกมาเกี่ยว
อย่างเช่นพวกอ่าพวกปั๊มเบรกปั๊มเบรกผมสั่งกับไอ้อ้วนนะครับแล้วก็อันนี้อันนี้ผมมีของเดิมอยู่แล้วนะครับไม่ได้ซื้อนะแล้วก็พวกคาร์บอนนี่มีคาร์บอนด้วยเวยจ๊อบนี่คาร์บอนนี่แล้วก็ตรงนี้นี่จ๊อบโคตรสวยคาร์บอนนะครับคาร์บอนนี้ผมสั่งจากเบนซ์คาร์บอนนะครับทุกคนเคยเห็นไหมเบลก็สั่งพี่แบงค์ก็สั่งใช่ปะของเบนซ์คาร์บอนนะครับคันนี้ล้อนะครับล้อผมใช้เป็นล้อสีดำนะครับผมของซูเปอร์แดกนะครับก็สั่งแถวบ้านแถวขอนแก่นนี่แหละส่วนยางยางใช้เป็นอีทไมดัสหน้าสองร้อยหลังสองสองห้านะครับข้างหน้าก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนเป็นอีทไมดัสนะครับหน้าสองหลังสองนะครับทุกคนอาจจะรู้นะสองร้อยใช่ไหมจ๊อบน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับผม
ใช่
เล่นเล่นเล่นดัง
แล้วก็ ในส่วนของการไล่น็อตไล่น็อตนี้ผมไล่เป็นของน้าคมนะครับน้าคมถามว่าไล่ทั้งคันไหมผมไล่ทั้งคันแต่บางคนอาจจะเห็นตรงเครื่องตรงเครื่องนี้ผมยังจะไม่ไล่นะครับเพราะว่าเราจะไปทำลูกเราก็ยังจะไม่ไล่นะครับผมเดี๋ยวค่อยไล่ตอนหลังนะแล้วก็ในส่วนของนี่ไอที่จับหลังเนี่ยอันนี้เป็นของเก่าของพี่แบงค์นะครับอันนี้ผมพ่นสีเองนี่พ่นสีเองเห็นปะโคตรเงาแต่นี่ลงสีลงลงทินเนอร์อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะลงลงแลกเกอร์น้อยไปหน่อยนะครับแล้วก็อะไรอีกอะพวกอ่าพวกขาอะไรเงี้ยอันนี้คือบอกเลยนะครับว่าผมเบิกใหม่ทุกชิ้นขาตั้งบ้างพักเท้าเบิกใหม่หมดแล้วก็สเตย์สเตย์หลังอันนี้ผมซื้อจากร้านปึงปังนะครับผมปึงปังอะไรซิ่งนะอยู่ที่ร้อยเอ็ดซื้อมาประมาณหลายบาทอยู่เหมือนกันในส่วนของข้างในนะครับผมอันนี้
แลกเกอร์
เบิกใหม่ติดแบ็คแล้วก็ U-box เบิกใหม่ติดแบ็คของยังไม่มาเดี๋ยวของจะส่งไปตอนทำลูกนะครับในส่วนของโครงโครงบางคนบอกว่าอยากให้ผมพ่นใช่ไหมคือผมแบบเข้าใจไหมมาถึงมันไม่มีเวลามาถึงก็ต้องรีบทำเลยเพราะว่าตอนนั้นรีบกลับเว้ยกะว่าจะรีบทำแบบประมาณแค่สองอาทิตย์นะครับก็รีบกลับเลยเออเดี๋ยวบางคนถามเรื่องท่อท่อนี้ยังเป็นท่อเดิมอยู่นะครับวันนั้นที่เราพ่นสีนะต้อมนะเออเป็นท่อเดิมที่เราพ่นสีอยู่นะครับผมนะแล้วก็นี่ของเบนซ์นี่เครื่องฝาเครื่องของเบนซ์ครับนะ เท่วะล่ะในส่วนของเรื่องราคาเจ้าน้องส้มๆนะครับผมนะเราจะมาไล่แบบละเอียดเลยนะครับผมก็คือปั๊มหน้าปั๊มหน้านี่เป็นของพี่แบงค์นะครับพี่แบงค์นี่เขาขายต่อให้นะครับตามจริงแล้วถ้าเบิกใหม่นะครับทั้งชุดอันนี้เบิกใหม่นะก็เป็นประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับถ้าเบิกใหม่นะแต่นี้ฝาผมไปเปลี่ยนกับคันแดงนะเมื่อวานผมรีวิวคันแดงผมเลยเอาฝาไปใส่ตอนนี้ฝาแอนมันไม่มีขายนะครับของแท้มันหมดมีแต่ของปลอมผมไม่ใส่นะครับทุกคนแล้วก็จานนะครับจานนี่ผมซื้อทั่วไปอันนี้จานพันหนึ่งนะครับจานพันหนึ่งโช้คเป็นโช้คเดิมนะครับแต่ว่าแค่อัดน้ำมันใหม่แล้วก็เปลี่ยนแกนอันนี้หมดไปประมาณสี่ร้อยเพราะว่าผมตัดแกนด้วยตามจริงแล้วมันตัดมาแล้วหนึ่งนิ้วผมก็เลยตัดอีกหนึ่งนิ้วเป็นสองนิ้วนะครับผมก็ได้จะได้ประมาณทรงนี้นะเออแล้วล้อล้อผมซื้อมาสองคู่พันหนึ่งกับยางยางนี่คู่ละพันเจ็ดนะครับยางนี่คู่ละพันเจ็ดนะตะกร้าเบิกใหม่สองร้อยไฟหน้าเบิกใหม่แล้วก็ส่วนชุดเบนซ์คาร์บอนนี้อยู่ที่ราคา สองพันห้าร้อย ราคาชุดสีชุดสีนี้เป็นชุดสีเดิมนะครับชุดสีเดิมชุดสีเดิมเนี่ยคือผมเอากลับไป renovate ใหม่นะครับผมก็อยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาทคือได้ทั้งชุดเลยนะครับสีส้ม ส้มแลมโบเป็นส้มมุกเนาะจ๊อบเนาะเป็นส้มมุกนะครับชิ้นดำเบิกใหม่หมดเลยชิ้นดำเบิกใหม่หมดเลยตรงนี้ก็เบิกนะตรงนี้เบิกเบิกใหม่หมดเลยนะครับนะเบิกใหม่หมดเลยแล้วก็ตรงนี้เนี่ยไอเขาเรียกว่าอะไรกระจกกระจกผมเบิกมา
ใช่
ห้าพัน แต่ชิ้นดำเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วชิ้นละ สองสามร้อย เนาะมันไม่ได้แพงมากอะทุกคนผมไม่ได้จำราคานะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรถคันนี้นะครับไมล์มันไม่ขึ้นเนื่องจากสาเหตุมันเกิดที่ว่าไอตัวเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์วัดไมล์มันเสียนะครับก็เบิกใหม่มาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับแล้วก็รถคันนี้นะถามว่าเราจะแต่งหมดไปเท่าไหร่ก็คำนวณคำนวณราคาแล้วนะครับผมประมาณคันนี้นะครับจบเบ็ดเสร็จแล้วทั้งหมดนะครับอยู่ที่ หกหมื่นห้าพันสามร้อยยี่สิบ บาทอันนี้คือราคาที่พี่แบงค์รวมแล้วถามเลยใช่ไหมพี่
ใช่
เออราคานี้นะครับผมพี่แบงค์เป็นคนรวมให้ผมแล้วนะครับทุกอย่างที่ซื้อพี่แบงค์เขาจดรายละเอียดให้ผมหมดเลยว่าเราต้องเบิกอะไรบ้างส่วนเรื่องเบิกไปเบิกกับไอ้อ้วนนะครับอยากได้ของดีๆอยากได้ของแท้ไปหาไอ้อ้วนเลยนะครับทุกคน
ไอ้เฟรม
ว่าไงเพื่อน
สเต็ปรถอ่ะ
สเต็ปรถเหรอเออสเต็ปรถนะครับสำหรับสเต็ปรถอีส้มๆคันนี้นะครับผมผมกะว่าผมจะไปทำน้ำมันสองระบบเว้ยจ๊อบ เอ้ย สองระบบนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมวางแผนไว้แล้วว่าตอนแรกผมกะว่าผมจะไปทางไปช่างโตยแต่ทีเนี้ยบางคนบอกว่ามันติดเรื่องโควิดเดินทางไกลมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าลงไปตรงไปใต้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันผ่านหลายจังหวัดอย่างผมพี่แบงค์เนี่ยผ่านแค่จังหวัดเดียวโคราชใช่ไหมมันไม่มีอะไรแล้วแต่ถ้าเกิดว่าลงใต้เนี่ยโอ้โหผ่านหลายมากเยอะแยะประมาณสิบชั่วโมงกว่าจะถึงผมก็เลยตัดสินใจว่าเอองั้นเอางี้ไหนๆเราก็ทำน้องแดงช่างโตยไปแล้วเดี๋ยวน้องแดงเนี่ยเราจะไปเอาสเต็ปนะครับทุกคนก็เดี๋ยวน้องส้มๆเนี่ยกะว่าจะไปทำกับเต้าหู้แปดริ้วเว้ยเจ้าเอ้ย็
เย ด
เราจะไปทำแบบว่าน้ำมันสองระบบอะแค่กดเราก็แรงได้เข้าใจไหมเหมือนกับว่าเอามาแบกน้ำหนักเราด้วยไงกะว่าหนูจะมาทำชนกับอีเขียวนู่นขนุนนู่นอ่าเออทุกคนแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับผมบางคนน่ะอาจจะถามผมเรื่องนี้สงสัยกันมากเลยนะครับผมเรื่องโช้คเว้ยจ๊อบโช้คอะอย่างที่ผมบอกว่าอันเนี้ยผมมีตัวเดิมแล้วโช้คมันมาได้ไหมจ๊อบเอากูถามหน่อยอะดูเลยอะทุกคนคิดว่ามาได้ไหม มันได้ไหมจ๊อบ
ก็เปลี่ยนเถอะ
เปลี่ยนเถอะเหรอเปลี่ยนเถอะทุกคนอ่ะโอเคก็สำหรับโช้คของเราอ่ะบางคนแม่งมองมาไม่ได้เลยเว้ยนี่ผมมีโช้คมาให้ดูนี่อันนี้คือเป็นของเขาเรียกว่าอะไร
อืมเปลี่ยน
<laughs> เป็นของเทียบนะครับตามสัญญาตอนนั้นที่เราบอกว่าเราอ่ะจะเอามาใส่กับน้องส้มๆนะครับผมก็คือโช้คโชว่าแกนลุงแต่ว่าโช้คโชว่าแกนลุงตอนนี้มันหาไม่ได้แล้วอีกอย่างราคาตอนที่เราทำคลิปวันนั้นไว้จอบจาก สามหมื่น ยันตอนนี้ขึ้นมา หกหมื่น มึงคิดว่าไงไว้จอบราคามันเกินไปป่ะผมไม่รู้เหมือนกันโชว่าแกนดำอันนี้เบิกใหม่แค่ หกหมื่น เองนะครับถ้าหาราคามือสองสภาพนางฟ้าประมาณราคาประมาณ ห้าหมื่น คือตอนนี้ผมยังไม่มีเงินเว้ยผมก็เลยจะเอามาเทียบอะให้น้องๆดูก่อนนะครับว่ามันสวยมากแค่ไหนเดี๋ยวเรามาขอลองเทียบบารมีกันเลยนะครับอันนี้ของพี่แบงค์นะคนดูนะลองเทียบดิจ๊อบนี่ลองเทียบลองเทียบโอ้โหเป็นไง เป็นไงจ๊อบ
เอาอยู่นะ
มาได้ไหม
ได้อยู่นะ
โคตรสวยอะทุกคนโอ้โหทุกคนแต่ว่าตอนนี้นะครับผมสำหรับโช้คโชว่าแกนดำเนี่ย <laughs> คือผมยังหาไม่ได้นะและอีกอย่างหนึ่งคือราคามันสูงด้วยอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับเดี๋ยวผมอะไม่ลืมสัญญากับน้องๆแน่เลยที่น้องๆกดไลค์ หนึ่งหมื่น คลิปที่แล้วนะครับว่าให้ผมซื้อโช้คโชว่าแกนดำโช้คแกนลุงหาไม่ได้แล้วนะครับใครที่อยากให้ผมซื้อจริงๆก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผมซื้อแน่นอนแต่ขอเก็บตังค์ก่อนนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเก็บแป๊บเดี๋ยวของเขาเป็นรอย โอเคเดี๋ยวทีนี้เรามาฟังเสียงเครื่องเดิมกันเลยดีกว่านะครับผมก่อนจะไปฟังเสียงเครื่องใหม่สำหรับเครื่องเดิมนี้นะครับเครื่องเดิมอันนี้บอกเลยว่าไอตอน before เว้ยคนดูโคตรกังอ่ะแต่ตอน after นี่โคตรสวยทุกคน โอ้ยดูนี่อ่าอันนี้ก็เป็น ของเก่านะครับทุกคนนี่โคตรสวยอะทรงสวยไหมจ๊อบ
สวย
ทรงสวยไหม นี่ ดูดิดูดินี่เดี๋ยวขับให้ดูทุกคน โคตรสวยจริงๆเลย นี่ทรงได้ไหมอันนี้บางคนบอกว่าล้อผมแล้วใหญ่ไปแต่ว่าผมเอามาแบ่งน้ำหนักตัวเองนะนี่ดูดู ออกตัวก่อนออกตัวโชว์เลย ไหนวะ เฮ้ยเสียงโคตรเงียบอะจ๊อบ เครื่องเดิมแม่งสุดจริงๆเลยว่ะโคตรเงียบเลยอันนี้สภาพเครื่องผมว่าน่าจะยังร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับทุกคนนะก็วันนี้นะครับเราก็มารีวิวน้องส้มๆ พอเท่านี้แล้วน้องๆเนาะเพราะว่าเราก็ไม่มีอะไรแล้วคือน้องส้มๆก็เสร็จที่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมทุกคนก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe ให้พี่กับพี่แบงค์ด้วยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้พี่แบงค์เขายังไม่ว่างนู่นดูนู่นตัดผมน้องอยู่นะครับผมก็ตัดผมหลานอยู่นะพี่แบงค์เท่าไหร่อ่ะ
ตัดผมลูก
ตัดผมลูก ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วก็ต้องขอบพระคุณพี่แบงค์อย่างจริงใจนะครับผมที่ทำรถให้เราเสร็จสมบูรณ์แบบสวยมากเลยจ๊อบสวยไหมกูถามตรงสวยไหม
สวย สวย
คนดูครับคนดูลงเม้นหน่อยนะว่าเนี่ยอีน้องส้มส้มเนี่ยส้มมุกเนี่ยสวยมากไหมครับทุกคนก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะทุกคนก็สำหรับนี้ไปแล้วผม see you again goodbye ไปแล้วครับน้องๆจุ๊บจุ๊บ
Sky, life, hoy es fiesta.